สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆมาที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ พามาชมสถานที่ที่สวยงามและก็น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง และเป็นสถานที่ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาจังหวัดชัยภูมิ ที่นี่คือพระธาตุรัชมงคลเจดีย์สิริชัยภูมิ หรือว่าพระธาตุชัยภูมินะครับเพื่อนๆนี่ครับทางขึ้นเป็นบันไดนาคสีขาวเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของพระธาตุชัยภูมิกันนะครับ
พระธาตุชัยภูมิอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะฮะ เดี๋ยววันนี้นำเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมไปกราบพระธาตุกราบพระกันนะครับ แล้วก็ไปชมวิวรอบๆพระธาตุด้วยนะครับ
ก่อนขึ้นไปที่พระธาตุชัยภูมินะครับเราจะมากราบสักการะ องค์พระพุทธชินราชสีขาวองค์นี้ครับ
ผงสติใช่ก่อดาลุโนใช่นมผู้ที่ยืนอยู่เป็นกลุ่ม พวกที่นั่งอยู่เป็นชุมอยู่ทั้งมุมไฟนั่งอยู่ทั้งแก่ไฟนี่เชิญนั่งที่ตาแม่ งาม
วันนี้ในวัดนะครับได้
เชิญพ่อตาแม่ชม
ให้ญาติโยมมาแหล่
ปู่ย่า
นะครับเพื่อเชิญชวน
เอากับเจ้าสาวใจงามหมู่ขนมที่เป็นน้อง
ผู้ที่มาเที่ยวมาทำบุญนั้น ได้
พวกไก่กองบุญผู้ดานมีงานทุกทุกไป
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ นี่ครับภาพวาดฝาผนัง
เชิ ญ
ที่มีความสวยงามครับและตรงนี้ครับคือบันไดนาคทางขึ้นไปพระธาตุชัยภูมินะครับ เป็นพญานาคที่ปั้นด้วยปูนปั้น สีขาว ดูแล้วสวยงามสบายตานะครับสวยงามแบบเรียบง่าย เดี๋ยวเราจะนำเพื่อนๆเดินขึ้นไปตรงบันไดนาคแห่งนี้ แล้วก็ขึ้นไปสักการะ พระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุชัยภูมินะครับ
ให้เจ้ากินท่านไว้ทางใดบ่ลำบากดอกคำเอ้ยให้เจ้ากินท่านไว้ทางใด
รูปปั้นเจ้าพ่อพญาแลนะครับ
ให้เฮืองงให้แม่ป้าพอลุง
พญานาคองค์สีขาวอยู่หน้าบันไดทางขึ้นพระธาตุนะฮะ
ยกสูงขึ้นพ้น เอาไว้สู่สู่แนว
ก็กรุณาถอดเกิบนะครับบอก หรือถอดรองเท้านั่นเอง
เอาสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะท่านใดไปแวะร้านสวัสดิการแล้วนะคะท่านทานกาแฟแก้วหนึ่งน้ำหวานแก้วหนึ่งท่านก็ได้เป็นเจ้าภาพ
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟนะเขาบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างวิหารด้วย บนวัดจะมีร้านค้าสวัสดิการนะครับขายกาแฟสดนะครับ นะครับขึ้นมาบนพระธาตุชัยภูมินะฮะ ลมเย็นสบายนะครับ
ขึ้นมาด้านบนนี่ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับเพื่อนๆและที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ เจดีย์สีขาวนี่คือพระธาตุชัยภูมินะครับ เป็นศิลปะล้านนาผสมกับศิลปะแบบล้านช้าง ซึ่งด้านบนพระธาตุนั้นมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืนสีทองอลาม
โอ้มุมวิวสวยนะครับ
อยู่ทั้งสี่ทิศนะครับ
มุมนี้
นี่คือวิวแบบ สามร้อยหกสิบองศาด้านบนนะครับณวันที่ไปถ่ายคลิปวันนั้นนั้นมีฝนตกลงมาหน่อยๆด้วยนะครับเป็นฝนปล่อยๆ บรรยากาศเย็นสบายครับ
เอามาทางพี่เด้ออีเมียเด้อเสียง
เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมรอบๆบรรยากาศรอบๆพระธาตุกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในพระธาตุครับ
รอบๆพระธาตุทั้งสี่ทิศนะครับ จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะครับ ประติมากรรมขององค์พระธาตุก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระฆังนะครับ คนซื้อมาคล้องแล้วก็เขียนรูปตัวเองไว้นะฮะ มาดูวิวครับตรงนี้ เพื่อนๆที่รักครับ
รอบองค์พระธาตุชัยภูมินะครับ มีระเบียงแล้วก็มีวิวให้ได้รับชมสวยๆครับ ตรงนี้เป็นพระพุทธรูป ปางประธานพรสีขาวนะครับ ด้านหลังของท่านนั้นคือวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามของเมืองชัยภูมินะครับ เป็นวิวของภูแลนคานะครับ เมื่อดูวิวเสร็จแล้วครับ ผมจะนำเพื่อนๆนั้นเข้าไปที่ภายใน องค์พระธาตุนะครับ ตรงนี้เป็นระฆังนะครับที่ซื้อมาแขวนแล้วก็ ระบุชื่อเขียนชื่อตัวเองไว้นะครับ เพื่อขอพร อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ นี่คือภายในองค์พระธาตุครับ มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆอยู่ตามผนังนะครับ แล้วก็ในพระธาตุนี้อย่างที่เรียนไปแต่ต้นว่าบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุไว้ภายในด้วยครับ ผู้ที่มาเที่ยวก็จะเดินสวดมนต์นะครับ ครบสามรอบแล้วก็จะไปเที่ยวตามจุดต่างๆ บางท่านก็ถ่ายรูปนะครับไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าภายในพระธาตุนี้ก็มีความสวยงามมีศิลปะที่ปราณีตนะครับ มีรอยแกะสลัก มีลายกนกที่สวยงามครับ เมื่อเดินครบทั้งสามรอบนะครับ ก็จะนำเพื่อนๆนั้นลงไปด้านล่างครับ เพื่อไปซื้อกาแฟเขาบอกว่าซื้อกาแฟหนึ่งแก้วก็เท่ากับได้มีส่วนร่วมในการสร้างวิหาร ที่พระธาตุชัยภูมิแห่งนี้แล้วนะครับ เป็นพระธาตุที่ตั้งอยู่บนเนินนะครับ มีความ สะดวกสบาย ในการเดินทางมานะครับ ถนนนั้น สวยงามใช้ได้นะครับ แล้วก็มีความสวยงามในทิวทัศน์ มีความปลอดโปร่งในด้านอากาศนะครับ เดินลงมาตรงนี้เป็น รูปปั้นขององค์พญาแลนะครับ เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวผมจะนำเพื่อนๆนั้นไปที่ร้านกาแฟเลยนะครับ นี่แหละครับคือร้านกาแฟต่อบุญครับ เป็นร้านกาแฟของทางวัดนะครับ เราดื่มกาแฟด้วยแล้วก็ได้นำเงินที่ดื่มกาแฟนั้นสมทบ ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับ การตกแต่งเป็นกระจกใสทั้งสี่ด้านนะครับ มีจุดให้นั่งเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แล้วก็อาศัยความเขียวของธรรมชาติด้านนอกครับ ทำให้ร้านกาแฟแห่งนี้นั้นเหมือนได้นั่งดื่มกาแฟ อยู่กลางป่าอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ครับการตกแต่งแบบเรียบง่าย เขียวขจีด้วยต้นไม้จากภายนอกนะครับ เหมือนเราได้นั่งรับประทานนั่งดื่มกาแฟอยู่ในโรงเตี๊ยมนะครับ หลังจากผมซื้อกาแฟสดเสร็จนะครับ ผมก็เดินทางกลับ แล้วเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปนี้นั้นลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ